อยู่กับผมไบร์ทนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโค้กออริจินัลครับ เป็นโค้กดั้งเดิมของโคคาโคล่านะครับ อันนี้เป็นกระป๋องรูปแบบใหม่นะครับ นี่แบบแบบใหม่เลยนะครับ เพิ่งออกมานะครับ อ่าลองมาดู ว่ารสชาติจะเปลี่ยนเหมือนกระป๋องไหม อ่าตอนแรกเปิดก่อนนะครับ นี่ให้ดูชมขวดก่อนนะครับ กระป๋องอ่ะ กระป๋องมันก็จะสวยละขั้นนะครับ นี่จะลองเปิดก่อนนะครับ รสชาติมันจะเปลี่ยนไหม เปิดเลยครับ ผมจะลองชิมนะครับ มันอร่อยไหมครับ มัน ให้ผมรู้สึกอ่ะ อันนี้จะหวานกว่าครับ จะหวานมากกว่าแล้วก็จะไม่ค่อยซ่า เท่าไหร่ครับ ถ้าแบบ อ่าแบบ แบบอ่าแบบเดิมอ่ะ จะซ่ากว่านี้ครับ แล้วก็ไม่ค่อยหวาน ซ่ามากเลย ซ่าในความซ่าของมัน รสชาติอาจจะแตกต่างกว่าปกตินะครับ จะลองชิมใหม่ครับ เอ่อเห็นได้ว่ามันจะไม่ค่อยซ่าเท่าไหร่นะครับ ซ่าอยู่แต่ว่าไม่ค่อยซ่า ซ่านิดนึงครับ หวาน หวาน หวานนิดนึง หวานมากก็มี ถ้าต่อมันดีกว่านะครับ ลองชิมครับ อันนี้มันจะ มันจะไม่ค่อยซ่าแต่ว่าถ้าเรา กลืนลงไปครับ มันจะกัดคอจะขมไอ้มันจะ แหลมๆครับ มันจะกัดคอ ตรงตรงปลายๆครับ ก็จะลงท้อง มันจะกัดรู้สึก เย็นๆอร่อยครับ ถ้ากินแบบเย็น ห้ามใส่น้ำแข็งครับ มันจะไม่จะเสียรสชาติครับ มันจะไม่ค่อย ดีอะครับ มันผมไปซื้อที่ร้านแบบน้ำปั่นอะไรผมไม่ค่อยรสชาติดีเท่าไหร่ ซื้อแบบนี้เลย อร่อยมากครับ ผมจะลองกินหมดขวดนี้เลยครับ นี่หมดหมดจบในคลิปเดียว อืมโคตรดีอ่ะ กินอีกหมดเลยนะ อืม อืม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  ขอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์อะไรอีกมากมาย ขอบคุณที่คนที่ดูครับ ขอบคุณครับ ติดตามผมด้วยนะครับ bai X หนึ่ง